วิธีการ ShutDown Restart Sleep ตัวเลือกต่างๆเหล่านี้ Windows 11 จะแตกต่างจาก Windows 10 Windows 8 Windows 7 หรือไม่อย่างไรมาเรียนรู้ไปด้วยกัน
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป 1414 พลัสภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคครับผมก็สอนการใช้งาน Windows 11 มาพักหนึ่งแล้วเนาะก็เรื่องของการติดตั้ง Screen Reader ก็ยังไม่ได้สอนเลย แต่ว่ามาเจาะลึกฟีเจอร์การตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภาษาวันที่เวลาที่เราพากันมาแล้ว และตามด้วยใช้งานมาพักหนึ่งเอ๊ะเราจะ restart เครื่องก็คือปิดแล้วเปิดใหม่รวมถึง shutdown ปิดเครื่องสนิทเลยเนี่ยเหมือนเดิมไหมเบื้องต้นเอาง่ายๆเลยครับ วิธีเดิมถ้าเรา Windows M มาอยู่ที่ Desktop เดี๋ยวนะครับ
Start
Windows M มาที่ Desktop
Folder View of Studio 42 of 28
อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าไม่ได้เปิดโปรแกรมอะไรเลย หรือเปิดไว้ก็ตามแต่อยู่ที่ Desktop แล้วลองกด Alternate ค้างไว้แล้ว F4
Shut down Windows dialog Switch user without causing F จุด What do you want the computer to do combo box Switch user call Alt plus W.
ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม 100% เลย มี Switch User ผมใช้ Windows 11 Home ร่วมกับ NVDA พร้อมกับโปรแกรม PPA ตาทิพย์นะครับ โอเคเลื่อนศรลงมา
Sound
ก็มี Sign Out ลูกศรลง
Sleep
Sleep แต่ละเมนูคงต้องบอกว่าเหมือนเดิมเลยเนาะที่เราใช้กันบ่อยๆก็คือ Sleep นะคะให้ PC พักผ่อนไปก่อนแล้วเรียกขึ้นมาได้โดยการกดปุ่มใดๆก็ได้บนคีย์บอร์ดนะครับลูกศรลงมา
Shut down.
Shutdown ก็เราก็ใช้บ่อยโดยส่วนใหญ่เราใช้ Sleep Shutdown Restart นะครับ Shutdown ก็คือกด Enter เจอเมนูไหนแล้วกด Enter ไปก็คือเลือกใช้เมนูนั้น Shutdown คือการปิดเครื่องสนิทไปเลยนะครับรอการปิดเครื่องสนิทแล้วปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยก็จะเป็นการปิดเครื่องแบบสนิทจริงๆอ่ะโอเคครับลูกศรลงมา
Restart.
Restart Restart ก็คือการปิดและเปิดใหม่อัตโนมัตินะครับถ้าผมกด Enter ตอนนี้เครื่องก็จะปิดและเปิดขึ้นมาใหม่นะครับผมโอเคหมดแล้วอันนี้ผมไม่สาธิตทุกวิธีนะครับให้มาอยู่ที่ว่าถ้าอยู่ที่เมนูไหนก็ Enter เราสามารถกดลูกศรขึ้นย้อนกลับไปได้
Shut down.
เนี่ย shutdown ลูกศรขึ้น
Sleep.
อยากได้เมนูไหน Sleep Shutdown หรือ Restart ก็กด Enter ได้เลยโอเคนี่คือวิธีการเบื้องต้นที่ทุกคนทำได้เหมือนกันวิธีการต่อมาทำได้ตั้งแต่ใน Windows 10 หรือก่อนหน้าหรือเปล่าเนาะก็คือคำสั่ง Windows ค้างไว้แล้วกดตัว X-ray Windows ค้างไว้แล้วกดตัว X
F and Features all F1 of 47.
เขาจะเปิด Context Menu ขึ้นมานะครับก็เจอ App and Feature อันนี้ Windows 10 เวอร์ชันตั้งแต่ประมาณ 1617 มาก็เป็นแบบนี้แล้วเนาะแต่ถ้าก่อนหน้านั้น Windows 10 ตัวแรกๆจะเจอคำว่า Program and Feature นะครับก็อยู่ที่ตรงนี้แล้วปุ๊บก็เลื่อนลูกศรขึ้นไปหาเมนูแต่จริงๆเรากดตัวอักษรคีย์ลัดได้เลยนะแต่ไปดูเมนูกันก่อนดีกว่าว่าจริงๆเขาชื่อเมนูอะไรครับกดลูกศรขึ้น
Desktop all DC7 off Shut down all Sign out all U16 off 47.
Desktop ลูกศรขึ้น เนี่ย Shutdown or Sign out Collapse ตัวนี้นะครับ Shut down or sign out จริงๆ เป็นเมนูนะครับ เราสามารถ space bar เข้าไป
Sign out I 1 of 6
ก็มี sign out ก็คือลงชื่อออกจากตรงนี้ลูกศรลงมา
C R S 2 of 6
จริงๆเขามีตัวคีย์ลัดหมดเลยนะ เนี่ย sleep ก็คือนอนหลับเหมือนเดิม
Update and shut down วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด R U 3 of 6
อุ้ยอันนี้ของใหม่เนาะของใหม่ update and
Update and shut down วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด R U 3 of 6
มีบอกเวลาด้วยครับ อัปเดตก็คือให้อัปเดตระบบปฏิบัติการที่เขามีการแอบดาวน์โหลดมา แล้วก็shutdown ด้วยเลย เขาบอกใช้เวลาประมาณ 4 นาที ดังนั้นถ้ากด Enter ที่ตัวนี้ก็รอ 4 นาทีให้เครื่องทำการอัปเดต แล้วก็เครื่องก็จะดับไปเองนะครับ แล้วค่อยปิดสวิตช์ไฟนะครับ อันนี้บอกเวลาด้วยดีเยี่ยมเลย ลูกศรลงมาครับ
Shut down U 4 of 6
อันนี้ shutdown เฉยๆ ทุกเมนูตรงนี้นะครับ เพียงแค่คุณกด Enter ก็จะเป็นการเลือกเมนูนั้นๆนะครับ shutdown คือปิดเครื่องสนิท โอเคครับ ลูกศรลงมาอีก
Update and restart วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด R R 5 of 6
ให้อัปเดตด้วย อัปเดตตัวระบบใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ปิดและเปิดเครื่องใหม่ ใช้เวลาประมาณ 4 นาที เครื่องถึงจะบูตขึ้นมาใหม่ แล้วก็บูตเข้ามาใน Windows 11 ปกตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูใหม่อีกตัวหนึ่งเลยนะครับ
Restart all
โอเค ต่อมาก็คือ Restart ก็คือปิดและเปิดเครื่องใหม่นะครับผมกดลูกศรลงต่อครับ
Sign out I 1 of 6
โอ้โห กลับมาที่ Sign out เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ ผมยังไม่กดนะครับ คือคุณกดลูกศรขึ้นหรือลูกศรลงเนี่ยครับ
Restart all R 6 Update and restart วงเล็บเปิด
Restart Update and Restart เนี่ยคุณต้องการเมนูไหนก็กด
estimate colon 4 min
Enter เมนูนั้นก็จะเป็นการทำงานทันทีเลย อย่างเช่นผมอยู่ที่
Shut down U 4 of 6
Shutdown ก็กด Enter ไปปุ๊บ เครื่องก็จะทำการปิดเครื่องรอสักครู่หนึ่งเครื่องก็จะปิดสนิทนะครับผมอ่ะโอเคผม Escape แต่ว่าเราไม่ต้อง Windows X แล้วเลื่อนลูกศรขึ้นหาเมนูนั้น เรากด Windows X ปุ๊บ
F and features R F 1 of 4 7
แล้วกด ตัว U Uniform ครับ Windows X ปล่อยมือนะครับ แล้ว U Uniform
Sign out I 1 of 6
เนี่ยครับ แล้วจริงๆ เนี่ยเราได้ยินคำว่า I ก็คือใช้คำสั่ง sign out จริงๆ เราจะเน้นเป็น 2 คำสั่งก็คือ restart กับ shutdown ถ้าเรากดตัว alternate U แล้ว U อีกทีนึงก็จะเป็นการเนี่ยผมเลื่อนลูกศรไปที่ shutdown นะครับ
Sleep update and shut down U 4 of 6
ก็คือ U อีกทีหนึ่งคุณ Windows X กด U ทีที่ 1 แล้วกด U ทีที่ 2 ก็จะเป็นคำสั่ง shutdown ทันที หรือ Windows X เนี่ยเดี๋ยวผมนะครับ Windows X
Start F and features R Sign out I 1 of 6
กด U แล้วอยากจะ restart ก็กดตัว R Romeo อีกครั้งหนึ่ง คุณสามารถฟังคำสั่งที่อยู่เป็น shortcut key ที่บอกตรงนี้ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยว Escape ผมบอกคำสั่งง่ายๆนะครับ
Start
ถ้าคุณอยากจะใช้คำสั่ง shutdown แบบเร็ว Windows X ปล่อยมือWindows X ปล่อยมือ
F and features R F 1 Sign out I 1 of 6
กดตัว U แล้ว U อีกทีนึง ผมไม่กดนะครับ เพราะถ้ากดมันจะทำงานทันทีเลย หรือถ้าจะ restart ปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่
Start top
Windows X
F and features R F 1 of 4 Sign out I 1 of 6
กดตัว U Uniform แล้วกดตัว R Restart กดตัว R มันจะ Restart เครื่องปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ทันที โอเคนะครับ
Shut
และ ทางเลือกทางสุดท้ายของ Windows 11 ครับถ้าคุณอยากจะ
Folder view off.
ShutDown Restart หรือจะอัปเดตหรือจะอะไร ให้กดปุ่ม Start Menu 1 ครั้ง
Start Windows Search Windows Search Box Edit blank.
คุณจะลูกศรขึ้น 1 ที หรือลูกศรลง 1 ทีก็ได้ตามต้องการ ผมเลือกอะไรดี ลูกศรลง 1 ที
User account for sit Pitchok morcom 1414.
นี่ เขาจะบอก user account ตามด้วย user ของคุณ แล้วกดลูกศรขวา
Power.
จะเป็นคำว่า power เมื่อกี้เอาใหม่เอาใหม่ ผม escape เอาใหม่นะครับ Windows M ก็ได้แล้วกด
Folder view.
start menu ใหม่
Start Windows Search Windows.
เดี๋ยวจะบอกว่า เอ๊ะ ลูกศรลงก็แบบนั้นหรือเปล่า ลูกศรขึ้นก็เหมือนกัน
User account for sit Pitchok morcom 1414.
เนี่ย อันนี้ผมก็ลูกศรคุณจะขึ้นหรือลง เขาจะอยู่ที่ user account แล้วคุณกดลูกศรขวาหนึ่งครั้ง
Power.
เนี่ย power เหมือนกัน แล้ว enter หรือ space bar ไป ผม enter
Sleep the PC stays on but at slow power จุด F stay open so
นี่ ก็มี sleep แล้วคราวนี้ลูกศรลง
Update and shut down วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด close for F Update the PC and then turn it
คุณอยากจะเลือกเมนู ไหน enter ได้เลย จะ update and
Update and shut down วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด
shutdown
close for F Update the P
ใช้เวลา 4 นาทีนะเนี่ยข้อดีของ Windows 11 บอกเวลาด้วย หรือ Windows 10 บอกอยู่แล้ว แล้วเราไม่ได้สังเกต เอาเป็นว่าผมเพิ่งเจอ เดี๋ยวค่อยไปหา Windows 10 เปิดดูว่ามันจริงไหมเหมือนกันไหมลูกศรลงครับ
Shut down close all F and turn off the PC จุด3 off 5
เนี่ยของตรงในเมนู power ตรงเนี้ยบอกด้วยว่า shutdown คืออะไรด้วยนะครับ เนี่ย shutdown คือ
Shut down close all F and turn off the PC จุด3
shutdown close all app แล้วก็ turn off PC ด้วยเลย ก็คือปิดแอปทั้งหมดแล้วก็ปิดเครื่องเลย กดลูกศรลงครับ
Update and restart วงเล็บเปิด estimate colon 4 min วงเล็บปิด close all F Update the PC turn it off and then turn it on again จุด4 off 5
อันนี้ อัปเดต เนี่ยเขาบอกเลยนะครับ เป็นการอัปเดตแล้วก็ turn it off แล้วก็ turn it off แล้ว turn it on ด้วย ก็คืออัปเดตแล้วปิดเครื่องแล้วก็เปิดให้ด้วยใช้เวลาประมาณ 4 นาที แต่ว่า 4 นาทีในการอัปเดตนะ แล้วหลังจากนั้นก็บูตขึ้นมาอีกใช้ก็อาจจะรวมประมาณ 5 นาทีนะบวกลบนะ ลูกศรลงมาอีก
Restart close all F turn off the PC and then turn it on again จุด5 off 5
เนี่ยเขาอธิบายมาหมดเลยนะ restart เนี่ยปิดแล้วเปิดเครื่องใหม่ก็คือเดี๋ยวเขาก็จะปิดแล้วก็จะเปิดขึ้นมาใหม่เนี่ยเขามีคำอธิบายแต่เป็นภาษาอังกฤษนิดนึง ถ้าใช้เมนูไทยคงจะบอกเป็นไทยเลยผมแนะนำว่า Windows เนี่ยควรใช้เมนูภาษาอังกฤษนะดีที่สุด แล้วเราฝึกใช้ภาษาอังกฤษไปด้วย
Sleep the PC stays on but at slow power จุด F stay open so when the PC wakes up you instantly back to where you left off จุด1 off 5
โอ้โหอันนี้แปลยาวเลย sleep ก็คือให้เครื่องเขาพักผ่อนลงไปใช้พลังงานน้อยมากๆ ถ้าคุณต้องการเรียกก็คือเพียงแค่กดปุ่มใดปุ่มหนึ่ง แล้วถ้าคุณมีการตั้งรหัสผ่านไว้ หรือใช้สแกนลายนิ้วมือสแกนหน้า ก็ใส่รหัสผ่านหรือสแกนนิ้วสแกนหน้า Face Recognition ให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยคุณจะลูกศรลงลูกศรขึ้น
Update and shut down วงเล็บเปิด
เนี่ยครับลูกศรลงลูกศรขึ้น
Sleep the P restart close all F turn off the P
แล้วเนี่ยผม ต้องการ restart ตัวเนี้ยก็ enter ไปได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นช่องทางในการ เขาเรียกว่าตัวเลือกในการเปิดปิดเครื่อง Restart Update ต่างๆของ Windows 11 ที่ผมเจอมาใครมีวิธีมากกว่านี้ หรือจะใช้คำสั่ง run จริงๆมีคำสั่ง run อีกนะ แต่เอาว่าเบื้องต้นที่ทุกคนทำได้เท่านี้นะครับผมแต่ว่ามันมีคำสั่ง run ที่ไว้พิมพ์ต่างๆเนี่ยกด Start เมนู แล้วผมลองพิมพ์
Start Windows Search S H
S H U T D O
U T D O W N
W N ได้ไหมเนี่ย
All tabs clickable tab selected all.
ไม่รู้ ผมกดแล้วยังไม่ได้ แต่เอาเป็นว่าจริงๆมันน่าจะมีคำสั่งนะ เอาเป็นว่าหน้าแหกกันเลยทีเดียวส่งท้าย ยังไม่รู้ครับ ทดสอบมา 3 อย่าง ใครมีมากกว่านี้บอกกันได้นะครับ กับบริการหมอคอม 1414 พลัสกับผมสิโชควรอิทธินันท์นะครับ ใครที่อยากจะต่อเติมความรู้ให้มากยิ่งขึ้น สามารถที่จะส่งคลิปหรือโทรมาบอกความรู้กับผม เพื่อให้บอกต่อ หรือใครมีคลิปอยู่แล้วก็ส่งมาให้มาร่วมแบ่งปันกันได้กับ 1414 พลัสครับ คงไม่ช้าเกินไปนะครับ ที่จะบอกคำว่าขอบคุณที่ติดตามอย่าลืม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และก็บอกต่อกับเพื่อนๆว่ามีสื่อความรู้ดีๆ อย่างนี้จากทาง 1414 พลัสกันนะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว